เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนสร้างฟาร์มเหล็กขนาดเล็กนะฮะง่ายๆ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ขุดมาแบบนี้ห้าบล็อกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ขุดแบบนี้แล้วห้าบล็อกนะครับ ก็ขุดไปทางนี้อีกห้าบล็อก หนึ่ง สอง นับตั้งแต่ตรงนี้นับ สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้าบล็อกนับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ตรงนี้ก็ห้าบล็อกนับ โอเค แล้วก็ขุดออกมาเลยตรงนี้ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นับ โอเค แล้วก็ขุดลงด้านล่างแปดบล็อกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ โอเค แล้วก็ขุดลงด้านล่างให้หมดเลยนะ ในตรงนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ขุดแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ขุดด้านนี้นะครับ ขุดเข้าไปหนึ่งบล็อกนะครับ แบบนี้ทุกด้านเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ขุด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  อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นบล็อกนี้ก็แล้วกัน อ่ะ ก็ขุดด้านข้างออกหนึ่งบล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็วางเตียงนับไป แบบนี้เลยนะครับ วางรอบๆไปแบบนี้ นี่ โอเค แล้วก็วางยาวแบบนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็มันจะเว้นหนึ่งบล็อกตรงกลาง วางบล็อกไปนะครับ นี่ แล้วก็ปิดไปเลย ปึ๊บ อ่ะ นี่ ปิดไปเลย โอเค ปิดแบบนี้เสร็จแล้ว ปักท็อตไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราจะเอา เอ็น พี ซี มานะครับ นี่ เอาดาบมาด้วยนะครับ อ่ะ เอา เอ็น พี ซี มาใส่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะใส่ เอ็น พี ซี นะครับ ก็วางบล็อกอาชีพไปก่อนนะครับ ขุดตรงนี้ ปึ๊บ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  แล้วก็วางบล็อกอาชีพไป ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้นะครับ วางไป โอเค อีกด้านหนึ่งก็เอาบล็อกอาชีพอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ ใครจะเอาเหมือนกันก็ได้นะครับ บล็อกอาชีพ นี่ โอเค วางแบบนี้เสร็จแล้วก็เอา เอ็น พี ซี มาใส่นะครับ ยี่สิบ ตัวนะครับ ใส่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม เอ่อ ตัวนี้ไม่เอานะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ตัวนี้ไม่เอา ฆ่าทิ้งไปนะครับ โอเค ถ้าครบ ยี่สิบ ตัวเสร็จแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็อย่าลืมปักท็อตตรงนี้ด้วยนะครับ กันซอมบี้เกิดนะครับ อ่ะ ปิดปิดปิด โอเค หลังปิดแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะขุดขยายออกไปอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ตรงนี้ ขุดออกมาขยายออกมานะครับ อ่ะ นี่ ขยาย ปึ๊บ อ่ะ โอเค หลังจากขยายออกไปหนึ่งบล็อกนะครับ ก็มาวาง เอ่อ เดี๋ยวเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับ เอาลาวามา แล้วก็น้ำ แล้วก็แผ่นป้ายนะครับ เอ่อ แล้วก็ประตูรั้วด้วย อ่ะ จะเอาด้านนี้แล้วกันนะครับ เอา hopper ออกมาแล้วก็กล่อง เอาเป็นตรงนี้นะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ วางไป ตรงนี้จะวางเป็นกล่องนะครับ แล้วก็เอ่อ สแลบ ปิดไปนะครับตรงนี้ อ่ะ วางแผ่นป้าย เอ่อ เอ้ย บัง ขยับ วางแผ่นป้ายตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ โอเค เย้ย บังอีกละ แล้วก็วางประตูรั้วตรงนี้นะครับ วางหินก่อน แล้วก็ค่อยวางประตูรั้วนะครับ แล้วก็ทุบออก แล้วก็เปิดมันไว้นะครับ แล้วก็เอาลาวาวางไป แล้วก็วางน้ำมุมนี้นะครับ แล้วก็มุมนี้ด้วย อ่ะ แค่นี้ฟาร์มเหล็กของเราก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็มาทำทางลงตรงนี้นะครับ เอ่อ นี่ ทำทางลงมาหากล่องนะ ตรงนี้ โอเค ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ ตรงนี้อาจจะปิดปิดไปนิดนึง โอเค แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เหล็กนะครับ เดี๋ยวขอเก็บของพวกนี้ก่อน อ่ะ แค่นี้ฟาร์มเหล็กของเราก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม จะตกแต่งอะไรเพิ่มก็ตกแต่งได้นะครับ รอบๆตรงนี้นะครับ แค่นี้ฟาร์มเหล็กของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โกเลมก็จะเกิดเป็นปกติเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอดูมันเกิดนะครับ อ่า เหล็กก็จะไหลเข้ามาในกล่องนะครับ ตรงนี้ อ่ะ นี่ ดูซิจะเกิดอีกไหมนะครับ โอเค แมวเกิด นี่นะครับ ก็โกเลมก็จะเกิดแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เล็กกระทัดรัดแบบนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปสอนสร้างฟาร์มเหล็กก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ